สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เรามาคีบ figure กันดีกว่านะครับ ซึ่ง figure ในวันนี้จะมาจากอนิเมะเรื่อง Tokyo Revengers นั่นเองครับ วันนี้จะเป็นตาของ Mikey นะครับ figure ของ Mikey เนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็เคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่อันนั้นจะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันนั้นจะเป็น Mikey ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็มีชุดคลุมครับจำได้ว่าตอนออกมาแรกๆเนี่ยครับ ราคามันแพงมากเลยนะครับ มันตกตัวละประมาณ หกถึงเจ็ดพัน เยนเลยครับ จำได้เลยว่าหายากมากๆเลยนะครับ ตอนนั้นแล้วก็พวกร้านต่างๆเนี่ยที่เอา figure ของ Mikey หรือว่าโดราเค็งมาลง ก็จะตั้งค่าให้ได้ยากมากๆเลยครับ หรือบางทีเนี่ยเสียเงินไปตั้งเยอะก็แทบจะไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเป็นที่นิยมมากนะครับ ทางร้านก็เลยอยากจะเก็งกำไรกับ figure ตัวนั้นครับ แต่เมื่อตอนต้นปีนะครับ ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ประกาศออกมานะครับ ว่าจะทำ rerun figure Mikey รุ่นแรกนะครับทำให้ตอนนั้นที่ใครเก็บแบบเก็งราคาไว้นะครับ ก็เทกันปล่อยออกมาหมดเลยครับทำให้ราคาถูกลงเยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ในราคาไม่แพงครับ หนึ่งถึงสองพัน เยนก็สามารถซื้อได้แล้วครับ แต่ว่า figure Mikey ที่ผมเล่นในวันนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นที่จริงจังมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านในเนี่ย Mikey ก็จะไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นที่ถอดเสื้อเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่รู้สึกว่าเท่มากๆเลยนะครับ รู้สึกว่าเท่กว่ารุ่นที่แล้วอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าจะมาเก็บสะสมเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปเปลี่ยนกับ Mikey ที่ได้มาปีที่แล้วในตู้โชว์ครับ Tokyo Revengers นะครับ ถึงแม้ว่าอนิเมะจะจบไปนานแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังทำ figure แล้วก็ของสะสมออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ขาดสายเลยครับ ก็มีให้คีบแล้วก็จับฉลากกันตลอดทั้งเดือนเลยครับ ถ้าใครเป็นแฟนของ Tokyo Revengers นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปรีวิว figure แล้วก็สิ่งของต่างๆ หรือว่าการจับฉลากของอนิเมะเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามไปถ่ายแล้วก็เอามาลงรีวิวให้ทุกคนได้ดูครับ วันนี้ที่ไปเล่นนะครับ เป็นวันที่สองหลังจาก figure ออกมานะครับ ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกตัวเองเล่นพลาดเยอะนะครับ แล้วก็การตั้งค่าของร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ดูสิครับเนี่ยขนาดเข้าห่วงไปแล้ว ยังแทบจะไม่ขยับเลยครับ เนี่ยเข้าไปอีกแล้วครับ แต่ดูสิครับมันติดอยู่อย่างเงี้ยครับ แทบจะไม่ขยับเลยครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็น arm ข้างซ้าย แต่ก็เล็งไม่เข้านะครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าไม่ขยับจะไปเรียกพนักงานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ขยับจริงๆครับ สุดท้ายก็ต้องไปเรียกพนักงานให้เขาขยับมาในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ลองดันดูครับ ดันก็ยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง ดันบริเวณกลางกล่องดูนะครับ เผื่อว่ามันจะหล่นครับ ลองดูครับ โอเค ในที่สุดก็หล่นลงมาแล้วนะครับ กับ Figures Mikey จากเรื่อง Tokyo Revengers ครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูรีวิวที่บ้านกันดีกว่าครับ
เรามา unboxing figures ของ Mikey กันดีกว่าครับ เริ่มจากดูกล่องภายนอกก่อนนะครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีรูปไมกี้อยู่ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลยครับ แต่ก็จะมีฉากสีที่ต่างกันนะครับ ส่วนข้างนี้ก็จะเขียนว่า Tokyo Revengers ครับ เรามาแกะกันดีกว่าครับ ข้างในนะครับก็จะแยกออกมาเป็นสองส่วนครับ ส่วนที่เป็นฐานตั้งแล้วก็ส่วนที่เป็นไมกี้แบบทั้งตัวเลยครับ พอแกะออกมาเสร็จแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ลองดูหน้าใกล้ๆกันดีกว่าครับ figure รุ่นนี้นะครับจะต่างจากรุ่นที่แล้วตรงที่ว่ารุ่นที่แล้วหน้าจะออกยิ้มนะครับ แต่รุ่นนี้หน้าจะออกจริงจังมากกว่าครับ figure ของ Tokyo Revengers นะครับผมว่าเขาทำหน้าอาจจะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับอนิเมะรุ่นอื่นๆ แต่ว่า ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า figure ของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีออกมาไม่ค่อยเยอะมากนะครับ นี่ครับก็จะเป็นส่วนของผมครับ ตัว texture ของผมทำออกมาได้ ละเอียดดีนะครับ แต่ว่าตรงสีหน้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล้ายกับไมกี้ในอนิเมะสักเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จะลงมาถึงตัวนะครับ ในตัวของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นถอดเสื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของรุ่นที่แล้วจะเป็นใส่เสื้อสีขาวครับ ส่วนที่เป็นเสื้อคลุมเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเสื้อคลุมสีดำตัวใหญ่เลยครับ แล้วก็จะมีเขียนชื่อแก๊งนะครับ ด้วยตัวอักษรสีทองครับ ตัวเสื้อคลุมนี่เท่มากๆเลยนะครับ อันใหญ่มากเลยครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของกางเกงนะครับ ไมกี้ก็กำลังเอามือล้วงกระเป๋าอยู่ทั้งสองข้างเลยครับ แล้วก็รองเท้าครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ พอดูโดยภาพรวมก็รู้สึกว่าเท่อยู่นะครับ เท่กว่ารุ่นที่แล้วครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบรุ่นนี้มากกว่าครับ ส่วนตัวเสื้อโค้ทเนี่ยสามารถถอดออกมาได้ด้วยนะครับ พอถอดออกมาแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ ก็เท่ไปอีกแบบเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ตัวรายละเอียดของ figure เนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ ทุกคนชอบแบบใส่เสื้อคลุมหรือไม่ใส่เสื้อคลุมมากกว่ากันครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามาตั้งกับฐานดีกว่าครับ พอเสียบกับฐานแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่งครับ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ โดยเฉพาะมุมนี้ครับ Tokyo Revengers นะครับ ตัวละครมันควรจะทำหน้าเท่ๆแบบเนี้ยครับ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดทำหน้ายิ้มเกินไปมันก็จะดูไม่ค่อยขลังเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับ แต่พอดูไปดูมาเรื่อยๆรู้สึกว่าเริ่มชอบขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ กับ Figures Mikey รุ่นนี้ครับ ลองมาดูความสูงกันดีกว่าครับ ความสูงจากฐานจนถึงผมด้านบนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก เซนติเมตรครับ ทีนี้ลองมาเทียบไมกี้สองรุ่นนะครับ รุ่นที่อยู่ด้านขวามือจะเป็นรุ่นที่แล้วนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่ผมเพิ่งคีบมาได้นะครับ ทุกคนชอบลุคไหนมากกว่ากันครับ ลุคที่ดูจริงจังแบบด้านซ้าย หรือว่าลุคที่ดูน่ารักน่ารักแบบด้านขวามากกว่ากันครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อด้านหลังนะครับ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ พอถอดเสื้อคลุมออกมาก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ใครชอบตัวไหนมากกว่ากันลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมรีวิวฟิกเกอร์ จับฉลาก หรือว่าหมุนกาชาปองที่ไหนเนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย